วันนี้ชวนเพื่อนๆมาทำแกงป่าปลาดุกย่าง ใครที่ชอบทานเผ็ดชอบรสจัดๆ ไปดูวิธีทำกันเลยครับ ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่ซุปก้อนลงไปสักหนึ่งก้อน พริกแกงนี่ผมใช้เป็นพริกแกงเผ็ดใต้กับพริกแกงแดงผสมกันครับ แกงป่านี่ต้องจัดจ้านนะครับ เคี่ยวน้ำแกงให้พอส่งกลิ่นหอมแป๊บหนึ่งครับ พอน้ำแกงส่งกลิ่นหอมได้ที่ก็ใส่หน่อไม้ครับ หน่อไม้นี่เป็นหน่อไม้สดต้มสุกแล้วนะครับ ใส่น้ำปลาเพิ่ม ใครที่ไม่ใส่ชูรสนะครับ ให้ใส่เป็นน้ำตาลครับนิดหนึ่งครับ อย่าเยอะ พอน้ำเดือดพล่านขึ้นมาอีกรอบก็เตรียมใส่มะเขือครับ ใช้เป็นมะเขือเปราะนะครับ พอเดือดขึ้นมาอีกรอบผมก็จะใส่ข้าวโพดอ่อนครับ ปลาดุกย่างครับ โรยด้วยกระชายครับ กระชายซอย พริกสดครับ ใบมะกรูด พริกไทยอ่อน ปิดท้ายที่ใบกะเพราครับ เพิ่มความเผ็ดร้อน ใครจะใส่เป็นใบยี่หร่าก็ได้ครับนะครับ แค่นี้ครับ เสร็จเรียบร้อย แกงป่าปลาดุกย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมาชิมรสชาติกันดู